รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Life under the sea is better than anything they got up there. The seaweed is always greener in somebody else's lake. You dream about going up there, but that is
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันพุธเก๋แล้วก็น้องอลิงค่ะ
อืม
ค่ะ และสำหรับวันนี้พวกเราตื่นเต้นกันมากเลยนะคะ
อืมคึกคักสุดๆเลยอะ
ใช่แล้วเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
นะคะ มาต้อนรับคุณผู้ชมที่ Sea Life Bangkok Ocean World ค่ะ
อยู่ที่สยามพารากอนนี่เองชั้นใต้ดินนะคะ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปบรรยายเพราะทำไมเราพาไปให้คุณผู้ชมเห็นกับตาเลยดีกว่าเออไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะค่ะ
Under the sea, under the sea. Since life is sweet here, we got the beat here naturally. Even the sturgeon.
ค่ะคุณผู้ชมคะเดินเข้ามาเพียงไม่ถึง1 นาที
แป๊บเดียวเราก็ดูนั่นดูนี่ระหว่างทางนะคะ
นะคะ ใช่แล้วแล้วก็ มาเจอกับไฮไลท์ตรงนี้เลยนะคะโอ้ยเมื่อกี้แบบ
ใช่ Shark Walk ค่ะ
แอบแบบว่าหวาดเสียวนิดนึงนะคะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมคะมีเราจะเห็นปลาฉลาม
บริเวณนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่า Shark Walk
ใช่
นะคะ
นี่เราจะได้ยืนแล้วก็ถ่ายรูปนะทิ้งเท้าเราไปแล้วมีปลาฉลามว่ายไปว่ายมา
ใช่ไหมคะแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะคิดว่าเราจะ action ท่าไหนใช่ไหมใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้น
ใช่ใช่ มันตื่นเต้นนะเดี๋ยวนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหพี่เก๋ปลากระเบนโอ้โหตัวเริ่มเลย
นะคะ นั่น นะคะนี่ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่นะคะยังตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะคะตื่นตาตื่นใจแล้วถ้าเกิดแบบว่าน้องๆมาหรือว่ามากันทั้งครอบครัวนี่รับรองสนุกแน่นอน
กรี๊ดกันเลยแบบว่าโอ้ปลาปลาปลา
นะคะ ยังไม่อยากลุกไปจากตรงนี้เลยอ่ะ
อุ้ยเขามีทั้ง13โซนนะคะพี่เก๋เราเดินไปนะคุณผู้ชมค่ะเพลินๆดูนั่นดูนี่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยคือมันเขามีทุกจุดอะไม่มีตรงไหนที่เดินแล้วแบบไม่มีอะไรดูอะมันมีทุกจุดเลยให้ดู
ค่ะ นะคะเรียกว่า ไฮไลท์มีอยู่เต็มเลย
ใช่เดี๋ยวเราเดินไปต่อกันดีกว่า
นะคะ ไปค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยพี่เก๋ครับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปลาเลยค่ะนี
อุ้ย เดี๋ยวก่อน่นะเป็นอะไรนะ
เป็นปลาเป็นปลาบอกว่าว่ายสวยๆอยู่ในแม่อยู่ในทะเล
ว่ายสวยๆด้วยนะคะคุณผู้ชมลองนึกดูว่าน้องหลิงจะเป็นปลาชนิดไหน
เป็นนางเงือกแสนสวยเป็นแอเรียลไงคะ Little Mermaid
โอ้ นะคะนางเงือกก็นางเงือกนะคะยอมวันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีให้อาหารปลาด้วยนะพี่เก๋
ค่ะ อ้าว
อ๋อเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราไปดูให้อาหารปลากันค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะอลิงมีร้านอร่อยค่ะอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมไปทานกันนะคะในช่วงช้างชวนชิมโดยน้ำดื่มช้างค่ะ
ค่ะ ในตอนนี้ ค่ะ ค่ะ ว้าว สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
ช้างชวนชิมวันนี้อาหลิงยืนอยู่หน้าร้าน Two Spoon Tail ค่ะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะคะ ของอร่อยเราต้องเข้าไปทานค่ะ ไปกันเลย เมนูที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ก็คือเมนูที่อหลิงอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะ มาทานที่ร้าน Two Spoon Tail ค่ะ ซึ่งตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ Creamy Cafe Latte นะคะ เป็นแบบตัวโด่งดังเลยนะคะของทางร้าน เพราะก็เป็นแบบแนว latte art นะคะ อย่างของอหลิงก็เป็นหมี 3 ตัวค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เวลาก่อนทานเราเขย่าอย่างเงี้ยมันจะกระดุกกระดิกอะค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวชิมเลยดีกว่า รสชาติของอันนี้ของอหลิงตัวเป็นกาแฟนะคะ หอมมากเลยค่ะ เมนูต่อไปเลยค่ะ อันนี้คือ Nutella ช็อกโกแลตลาวานะคะ ซึ่งเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวนี้เลย ไอศครีมวานิลานะคะ ทานกับช็อกโกแลตลาวาตัวนี้ แล้วก็อันนี้คือสโคนค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นสโคนในสไตล์ Australian นะคะ ก็มันจะร่วนกว่าทางสโคนของทางอังกฤษนะคะ
No, no, no.
ร่วนกว่าทางของทางอังกฤษจริงๆด้วยค่ะ ที่นู่นสโคนของทางอังกฤษจะแน่นๆนะคะแบบสตรอเบอรี่เลย อร่อยมากค่ะ ไม่รสชาติไม่ได้หวานเลี่ยนนะคะ
เพราะได้เจออะไรที่คู่ควร ฉันขอบคุณและให้คำสัญญา ว่าจะรักษาไว้ ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจแล้ว ไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไป แต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดี เมื่ออ่านความหมายทุกคำ
อันนี้นะคะก็คือ Fruity Jelly Soda ค่ะ ซึ่งทางร้าน Two Spoon Tail นะคะเขามีเครื่องดื่มหลากหลายแบบเลยค่ะ ให้เราเลือกดื่มกันนะคะ หรือว่าอย่างจะเป็นขนมเบเกอรี่นะคะ ก็มีหลากหลายแบบเลยละค่ะ ร้านนะคะ เปิดทุกวันพุธจนถึงวันอาทิตย์ค่ะ พุธถึงศุกร์นะคะ จะเปิดเที่ยงจนถึง2ทุ่มค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ จะเปิด 11 โมงค่ะ จนถึง 2 ทุ่มเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานขนมอร่อยๆนะคะ แล้วก็ในบรรยากาศที่เป็นแบบคาเฟ่ and ซากะแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะ ร้าน Two Spoon Tail นะคะ อยู่ที่สุโขทัยอเวนิว 99 นะคะ หรือเรียกง่ายๆคือร้านก็อยู่ในย่านเมืองทองธานีนะคะ คุณผู้ชมอลิงนะคะ อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมค่ะมาทานขนมที่นี่จริงๆนะคะ เป็นแบบว่า handmade เลยค่ะทำด้วยใจนะคะ ที่ร้าน Two Spoon Tail ค่ะ แนะนำโดยช้างเชิญชิมค่ะ
มองมุมใหม่ สีสันใหม่ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด เครื่องปรุงรสไอเชฟ
มองมุมใหม่ สีสันใหม่ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด อร่อยโดนใจจากสามแม่ครัว
PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว ค่ะ นี่โซนนี้เราสนุกสนานกัน
ใช่
ใช่ครับ
นะคะ
อัน
ถือว่าอย่างที่คุณเขาบอกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับผมชื่อของเขาก็คือแอ่งหินเรียนรู้นะฮะ
ค่ะ
แอ่งหินเรียน
หรือว่า Rocky Shore
แอ่งหิน
รู้
นั่นเองเนาะ
แอ่งหินเรียนรู้
ก็คือว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ตามแอ่งหินอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับผมโดยเฉพาะเนาะอย่างที่เรารู้จักกันเลยนะครับเด็กๆจะเรียกว่าปลาดาวนะ
อืม
อ๋อ
ครับหรือว่า
ปลาดาว
ตามชื่อของเขาเราจะเรียกว่าดาวทะเลนะครับ
จับได้ใช่ไหมคะ
ดาวทะเล
จับได้ครับผมเนาะตามชื่อเลยครับแอ่งหินเรียนรู้นะก็คือเราจะให้
จับลงไปเลยเหรอคะ
ครับผมใช้
โอ้เขาตัว
อ๋อ
มือนะจับเลยนะครับ
นิ่มๆแล้วก็แข็งนิดๆนะคะ
อ๋อ
คือเราสามารถให้น้องไม่ดูดครับผม
แสดงว่าเขาไม่ดุ ไม่ดุด้วยนะคะ
สามารถให้น้องๆนะครับหรือว่าเด็กๆเนาะมาจับได้ด้วยนะ
ดูดิเขาไปเกาะอยู่กับปูอะค่ะ
อืม
ครับผมอันนี้จะเป็นดาวจุดส้มนะครับ
อ
ดาวทะเล
หยิบขึ้นมา
ืม
จุดส้ม
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับผมเพราะว่า
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
พวกนี้เนาะจะอาศัยอยู่ในน้ำนะครับถ้าหยิบ
อ๋อ
ค่ะ
ขึ้นมาเนาะจะเป็นอันตรายเขาได้
เอ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอะคะ
สิ่งนี้คือไข่ฉลามนะ
ฮะ
ไข่ฉลาม
ครับ เป็นไข่ฉลาม
ไข่ฉลามเหรอคะ
ถูกต้องครับผม
โอ้ฉลามก็ออกลูกเป็นไข่เหมือนกันเหรอคะเนี่ย
ครับผมบางสายพันธุ์นะฮะ
ค่ะ พันธุ์อะไรอะคะอันนี้
อ๋อ
อย่างตัวนี้ชื่อว่าฉลามกบนะครับออก
ฉลามกบ
ครับผม
ฉลามกบ
จะออกลูกเป็นไข่ใบนี้นะครับ
อ๋อ
เขากระโดดเหมือน
อาศัยอยู่ในนี้ก่อน
แล้ว
กบเหรอคะ
แล้วแบบว่าเขาจะกลับมาที่ไข่เขาอีกไหมคะ ไข่ทิ้งไว้แล้วก็
จะฟักออกไปเลยครับผมไม่กลับมาที่ไข่ใบนี้แล้วเนาะ
ยังไง
อ๋อแต่แสดงว่าอันนี้
สามารถดูข้างในได้
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะมีแต่ตัวเปลือกไข่มัน
ใช่ครับ
อ๋อ ออกลูกเป็นไข่แล้วก็
อ๋อเป็นอย่างนี้
ฟักออกเป็นตัวเลยอ๋อ
ถูกต้องเลย
โอ้มีปลิงทะเลด้วยนะคะใครไม่เคยเห็นนี่ก็มาดูตรงนี้
ค่ะ อืม
ครับ
ได้
นี่เนาะ
ไปเล่นทะเลปกติเราก็ไม่ได้มาจับปลาดาวแบบนี้
ไม่มีโอกาสได้สัมผัสด้วยซ้ำ
ส่วนใหญ่แล้วเนาะเราก็จะพบที่เขาเป็นซากปลาดาวนะหรือซากดาวทะเลที่ตายแล้วนะครับ
อ๋อที่คลื่นซัดเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอันนั้นจะคือเขาจะขาดน้ำมาหล่อเลี้ยงด้านในเนาะหรือโคลนนำเขาขึ้นมาจากน้ำก็จะตายนั่นเองนะครับถ้ามาตายแล้วพวกนี้ต้องอาศัยอยู่ในน้ำเท่านั้นนะครับ
อื มนะคะ ต้องอยู่ในน้ำแล้วก็สวยงามแบบนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็สำหรับจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ทุกคนต้องแวะมาดู
อืมค่ะ ใช่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะเขาจะมี
ค่ะ
diver นะคะลงมาให้อาหารปลาโอ
อืม ใช่แล้วเราจะพูดคุยกับเขาด้วย
้ ได้เลยค่ะทุกคำถามมีคำตอบนะคะใครสงสัยอะไรในตรงนี้นะคะ
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
สามารถถามได้เลยค่ะ diver เขาจะตอบคำถามเรา
ใช่ศึกษาธรรมชาติของปลาแต่ละชนิด เพราะว่าหลากหลายชนิดหลากหลายพันธุ์นี่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแหวกว่ายไป
Diver เขาจะบรรยายบอกหมดเลยนะคะว่าปลาตัวไหนนะคะปกติแล้วอาศัยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะมาถามได้เลย
ค่ะสนุกสนานเพลินแล้วก็ได้ความรู้นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ เราก็มีเรื่องมาฝากซึ่งก็ได้ความรู้เหมือนกัน
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะแล้วก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์
ค่ะ ไปติดตามชมด้วยกันค่ะ
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับการส่งสุขปีใหม่ด้วยกระเช้าสินค้าสหกรณ์ โดยสินค้าของสหกรณ์นับว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตผลแห่งความสำเร็จของการสหกรณ์ไทย ซึ่งขบวนการสหกรณ์ถือเป็นแหล่งผลิตสินค้าที่มีศักยภาพหลากหลายชนิด ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ดังนั้นการเชื่อมโยงเครือข่ายสินค้าสหกรณ์จึงเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการส่งเสริมตลาด และช่องทางในการจำหน่ายสินค้าสหกรณ์ให้กระจายไปยังทุกจังหวัดทั่วประเทศ กว่า 100 ปีการสหกรณ์ไทยกับความสำเร็จที่มีมาอย่างยาวนาน ในการพัฒนาสหกรณ์ ซึ่งเป็นองค์กรธุรกิจระดับฐานรากของสังคม ที่มุ่งหวังนำประโยชน์สู่สมาชิกและชุมชน โดยการเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจในระบบสหกรณ์ ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า และผลผลิตของสหกรณ์รวมถึงช่วยเพิ่มโอกาสในการแข่งขันทางธุรกิจ และสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายสหกรณ์ได้ เมื่อการสร้างเครือข่ายช่วยเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ระหว่างสหกรณ์กับสหกรณ์สิ่งที่เห็นตามมาคือความเข้มแข็งของขบวนการสหกรณ์ทั้งระบบ นั่นถือเป็นความสำเร็จของขบวนการสหกรณ์ไทย ที่ทำให้เกิดความเข้มแข็ง ประโยชน์ตกอยู่กับสมาชิกสหกรณ์ที่ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ และราคาถูกกว่าท้องตลาด ส่งผลให้สมาชิกและเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในที่สุด
เราก็มีการรวมกลุ่มแล้วก็มีทางสหกรณ์ก็มาส่งเสริมอาชีพนะครับ มีทั้งเงินทุนมี ความรู้มาให้ทางกลุ่มเราทำให้มีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
มีความภูมิใจค่ะที่ได้เป็นลูกสมาชิก เพราะว่า มีโอกาสที่ดีขึ้น แล้วก็ความเป็นอยู่ครอบครัวก็ดีขึ้นค่ะ
สนับสนุนโดย PTT Life Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว Healthy Made ไร่ทิพย์
Close your tired eyes, relax and then count from 1 to 10 and open them. All these heavy thoughts will try to weigh you down, but
Not this time. Way up in the air, you're finally free.
โอ้เห็นไหมคะตรงนี้
นะคะ ตรงนี้นี่แบบโอ้โหรู้สึกเหมือนกับว่าเราแหวกว่ายจริงๆเลย
โอ้แล้วใครๆก็ต้องมาแวะถ่ายรูปนะคะถ้าเกิด
ใช่ไหม ใช่ไหมคะเงือกน้อย
ใช่แล้วค่ะน้อยนะคะ mermaid ค่ะ
นะคะ
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะเดินแบบในตามอุโมงค์อย่างนี้ไปแล้วไม่อินนะคะเขามีแบบ
สวย ค่ะ
Ocean Walker แบบให้เดินในท้องทะเลอย่างนี้เลย
เหมือนว่ามีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ
มีนั่งเรือชมด้วยแบบบนท้องน้ำจริงๆเลย
เรือท้องกระจกอันนั้น
ใช่ค่ะและถ้าใครนะคะรู้สึกว่าอินมากชอบมากๆนะคะเขามีนอนค้างคืนด้วยนะ
ฮะที่นี่เหรอ
อ๋อใช่ค่ะเขามีนอนค้างคืนด้วยนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได
อ๋อมีกิจกรรมด้วยนะโอ
้ แน่น้อนแล้วเดี๋ยวแบบเดี๋ยวก็มีแมงกะพรุนแบบเรืองแสงสวยๆเนอะไปดูกันดีกว่า
นะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์โปลีฟ
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้ นำเรื่องราวของสมุนไพรมาฝากอีกเช่นเคยนะคะโดยเฉพาะคุณแม่บ้านแล้วก็หนุ่มๆที่อยู่คนเดียวแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ เสื้อผ้าอับชื้น แล้วก็ถามมาแหมตรงประเด็นเลยนะคะว่า บางท่านเชื่อไหมคะว่ามีปัญหาเรื่องของผิวแผ่นหน้าแล้วก็แผ่นหลัง ผดผื่นคันเกิดขึ้น ก็หาสาเหตุไม่ได้ ลองเปลี่ยน น้ำยาซักผ้าดูนะคะปรากฏว่า หายค่ะ บางคนก็กลับมาใช้สบู่แทน แล้วไปออกกีฬาเหงื่อออก กลับกลายเป็นว่า ผดผื่นนั้นหายไป แต่การใช้สบู่ซักผ้า บางทีก็ไม่สะอาดนักนะคะเพราะว่าสบู่นั้นเหมาะสำหรับชะล้างผิวมากกว่า แสดงว่าท่านอาจจะแพ้สารบางอย่าง ใน ผงซักผ้าในน้ำยาซักผ้าหรือบางท่านก็แพ้น้ำยาปรับผ้านุ่มก็เป็นได้และบางท่านแพ้น้ำหอมที่อยู่ในน้ำยาปรับผ้านุ่มซึ่งตัวนี้อาจจะทำให้ผิวเรานั้นแพ้ได้ใส่เสื้อผ้าสักพักหนึ่งอาจจะไม่เป็นไรแต่ บ้านเราอากาศร้อน เหงื่อที่ซึมออกไปผสมกับ ตัวน้ำยา จะเป็นกลิ่นหอมกลิ่นอะไรก็ตามที่มาจากเคมี ผสมผสานลงไปในเนื้อผิวก็ทำให้แพ้ได้ฉะนั้นลองเปลี่ยนน้ำยาซักผ้าดูนะคะ ประการแรกเลย น้ำยาซักผ้าที่ดีนั้นจะต้องชะล้าง สิ่งสกปรกในเสื้อผ้านั้นได้สะอาดหมดจดแบบปลอดภัย อีกประการหนึ่งก็คือ จะต้อง ไม่มีกลิ่นอับ ชะล้างกลิ่นอับนะคะ ซึ่งบ้านเรามีอากาศร้อนเนี่ย ชะล้างกลิ่นอับในบริเวณเนื้อผ้าได้เป็นอย่างดี อีกประการหนึ่งก็คือ จะต้อง ไม่มีกลิ่นน้ำหอมที่แรงเกินไปนะคะ รวมไปถึง ความอับชื้น ของตัวผ้านั้นต้อง เกลี้ยงเกลาไม่มีปรากฏ และสิ่งหนึ่งที่จำเป็นและสำคัญยิ่งเลย ก็คือ จะต้องถนอมใยผ้าด้วยเพราะเสื้อผ้าแต่ละตัวนั้น บางทีเป็นเสื้อผ้าตัวโปรด เราก็อยากจะให้เขาอยู่กับเรานานๆแล้วบางอย่างเป็นเสื้อรักเป็นของที่คนรักให้มาเราก็อยากจะทนุถนอม เสื้อผ้านั้นให้อยู่กับเราถึงแม้จะไม่ได้สวมใส่ก็ตามนะคะแต่ว่าเสื้อชุดนั้นเราก็อยากให้อยู่ เป็นที่ระลึกด้วยนะคะฉะนั้นการเลือกน้ำยาซักผ้านั้น ก็ควรจะมาจากใบบัวบกนะคะแล้วส่วนที่ชะล้าง ตัวคราบ น้ำมันคราบเหงื่อใครได้เป็นอย่างดีก็คือตัวมะกรูดกับมะนาว อีกตัวหนึ่งก็คือตัวใบชา ตัวนี้จะลดกลิ่นอับ ของเสื้อผ้าได้เป็นอย่างดี ตัว ของใบบัวบกนั้นเมื่อนำมาหมักแล้วก็ทำน้ำยาซักผ้านะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า ถนอมใยผ้าได้เป็นอย่างดีลองเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ค่ะตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้ แล้วก็ สัปดาห์หน้าดิฉันนำเนื้อหาสาระที่ดีที่เป็นประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้กราบลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด โทรศัพท์ 028808112-5 และ 0816297720
โอ้ดูดิแสบมากคุณผู้ชมพี่เก๋
ต้องบอกว่าแสบมากเพราะว่าซนมาก
แบบซนอะ ซนมากแล้วแบบเขาขี้เล่นนะคะ
นะคะ
ดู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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะคะ
นี่
แต่ความแสบเป็นความน่ารักเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัว่
ใช ค่ะแล้วก็เพนกวินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเพนกวิน
นะคะ
Gen 2 ค่ะหรือว่า Gen 2 เพนกวินอะไร
ค่ะ นั่นละค่ะสำหรับที่นี่นะคะ
อืม
Sea Life Bangkok เขาบอกว่ามีการเพาะเลี้ยงเองนะคะ
ต้องแล้วนะคะแล้วเขาก็เอามาจัดแสดงนะคะให้เราได้เห็นแบบใกล้ชิดแบบสุดๆเลยเห็นไหมคะนี่แล้วก็มีเด็กๆเข้ามาดูกันใช่
นะคะใครเห็นใครก็ชอบนะคะ
ค่ะเนี่ยมันขี้เล่นมากดูดิเขามีแบบมี
น่ารัก
dip ด้วยมีว่ายน้ำ dip มาอย่างนี้นะคะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่คุณผู้ชมจะต้องมาแล้วก็หยุดถ่ายรูป
เป็นไฮไลท์เลยอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่อยากให้มาดู
ไฮไลท์มีหลายโซนมากนะ
คือเขามีทั้งหมด 13 โซน อันนี้ว่าก็เป็นไฮไลท์อ่ะทั้ง 13 โซนเลยนะคะมีความแตกต่างกันแบบสนุกสนานให้เราทำกันได้ทั้งแบบว่ามาเป็นคู่รักมาเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวอะไรอ่ย่างงี้คือแบบอยู่กันได้ทั้งวันเลย
ค่ะ ใช นะคะและสำหรับครอบครัวไหนค่ะที่มีน้องๆสนใจในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ธรรมชาติแบบนี้เป็นพิเศษเนี่ยได้ยินมาว่าถ้าหากว่าเราสมัครเป็นสมาชิกเนี่ย นะคะ ก็จะเข้าชมได้บ่อยแบบว่าสัปดาห์ละครั้งอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ว่างก็พามา
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะมากันทั้งครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ที่นี่ค่ะอยู่ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะ
วันนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงจะมีความสุขแล้วก็เป็นความสุขแบบง่ายๆ เพราะว่ามาง่ายจริง
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่วันนี้นะคะ
ค่ะ
เราสองคนค่ะจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาใหม่นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ บ่าย 3:35 นาทีค่ะ
ค่ะ เจอกันใหม่ใน Easy Wednesday สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, everything is going my way. I feel so good. I feel.